นะคะ อันนี้เป็น short นะคะ short clip เนาะให้แฟนทางบ้านดู แม่ย่าบอกว่าอีตรงนี้นะคะ นี่ค่ะตรงยุงฟาวตรงนี้ คุณจะเดินขึ้นไป นู่นค่ะมีร้านอาหารอีกนะคะ ก็คือที่เราดื่มกาแฟกันอีตรงข้างล่างนะคะ ตรงที่จุดพักจุดแรกนะคะ ส่วนข้างล่างน่าจะเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์รถไฟค่ะ แต่ดูนะคะ ตรงนี้เหวทั้งนั้นนะคะ ดูค่ะที่เรายืนอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าผานะคะเราอยู่นี่เขาทำที่ยื่นออกมาเนี่ย หน้าผาค่ะ ก็ อีจุดนี้นะคะ ที่ว่าเดินขึ้นไปได้นะคะ ไปร้านอาหารที่เรา พักกันเนอะถ้าใครเดินได้นะคะอุ้ยมีคนเดินด้วยอ่ะ อุ้ยจริงค่ะนู่นค่ะ มีคนเดินกลุ่มใหญ่เซตใหญ่เลยอ่ะ นู่นค่ะ โอ้โห โอ้โหมีคนเดินค่ะเขาจะเดินลงไป จุดที่เรา พักสามสิบนาทีนะคะ นู่นค่ะ โอ้โห เดินขึ้นเขาไปค่ะ โอ้โห พวกป้าไม่เอานะคะไม่เดิน
एक बार देख लो नज़ारा, वो नीचे जाने से पता चलेगा, नीचे जाने से पता चलेगा।
ที่ตรงนี้ก็คือนี่นะคะ ก็ใกล้ๆกันนะคะ กับจุด จุดน้ำที่ วิหิมะหล่นใส่ หล่นใส่ตา เป็นจุดเดียวกันนะคะ โอ้โหคนเขาเดินไปเนาะเก่งอะ บิ๊กซูมสิ โอ้ตรงไหนล่ะ โอ้โหซูมเกิน โอ้ เห็นไหมนะ โอ้นี่ค่ะเห็นละ โอ้โห เก่งโพดเลยนะคะเก่งจริงๆ นี่ค่ะหิมะตกนะคะเห็นไหม นี่หิมะเริ่มมาแล้วค่ะ หิมะเริ่มเป็นสะเก็ดเป็นดึงดึงดึงอยู่นะ หิมะมาค่ะ อีกหน่อยคงจะ พอหลังจากจบแล้วหิมะโอ้โหตอนนี้หิมะเริ่มลงหนักหนักแล้วค่ะ เห็นไหมตอนพวกป้าขึ้นมาแรกๆโอ้ทีนี้ถ้าเกิดใครมาที่หลังก็จะ ถ้าเกิดมันมาหนักนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะนอกจากหิมะ ป่ะ very nice very nice อันนี้ก็เข้า อุโมงค์ความอุ่นนะคะอุ้ยเมื่อกี้ใจสั่นค่ะแต่พอออกมาสูดอากาศข้างนอกแล้วสดชื่นขึ้นค่ะ สดชื่นขึ้นข้างในอึดอัดเพราะว่าเขาเขาใช้ฮีเตอร์แรงแล้วทีนี้คนเยอะ แย่งอากาศหายใจกันค่ะ นี่ค่ะก็จะเดินลงค่ะก็เหมือนเดิม อ่าเนาะป้าไม่รู้ว่า อุโมงค์น้ำแข็งอยู่ตรงไหนนะคะไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากก่อนนะไว้สั้นๆก่อนเนาะถ้าเกิดเจออุโมงค์น้ำแข็งก็จะถ่ายใหม่นะฮะ